สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกกับรายการภาษาจีนสนุกกว่าที่คิด EP นี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้ในการกล่าวลากันค่ะ ในภาษาจีนนั้นการกล่าวลาเรามีหลายคำมากๆ แต่ที่ใช้บ่อยๆจะเป็นคำศัพท์ที่เราจะนำมาเสนอวันนี้ค่ะ ศัพท์คำแรก我先走了我先走了ฉันไปก่อนนะ ฉันไปก่อนนะ ไปไป ไปไป บายบาย บายบาย 再见再见แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันใหม่明天见明天见เจอกันพรุ่งนี้นะ เจอกันพรุ่งนี้นะ你多保重你多保重ดูแลตัวเองดีๆนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ一路平安一路平安เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางโดยสวัสดิภาพ有空再来啊有空再来啊มีเวลาว่างไว้มาอีกนะ มีเวลาว่างไว้มาอีกนะ经常联系啊经常联系啊ติดต่อกันบ่อยๆนะ ติดต่อกันบ่อยๆนะ别忘给我打电话别忘给我打电话อย่าลืมโทรหาฉันนะ อย่าลืมโทรหาฉันนะ到了以后我给你打电话到了以后我给你打电话ถึงแล้วเดี๋ยวโทรหานะ ถึงแล้วเดี๋ยวโทรหานะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างบทสนทนาที่เราสามารถเอาคำศัพท์มาประยุกต์ใช้ได้กับสถานการณ์ต่างๆค่ะ明天我要回南方的网点了พรุ่งนี้ฉันต้องกลับสาขาที่ภาคใต้แล้วนะ这么快吗那什么时候再来曼谷呢เร็วจัง แล้วจะมากรุงเทพอีกทีเมื่อไหร่หรอ不确定可能明年ยังไม่แน่ใจเลย อาจจะปีหน้า你怎么回去啊แล้วกลับยังไงอ่ะ开车回去的ขับรถกลับ一路平安เดินทางโดยสวัสดิภาพ到了以后我给你打电话ถึงแล้วเดี๋ยวโทรหานะ你多保重ดูแลตัวเองดีๆนะ และนี่ก็คือตัวอย่างประโยคที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะคำบอกกล่าวลาสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆค่ะคำศัพท์ใน EP นี้สามารถบอกกับทุกสถานการณ์ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการบอก bye bye เพื่อนหลังจากเลิกเรียน หรือหลังเลิกงาน วันนี้ก็ขอแชร์ความรู้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้แล้วก็ subscribe ให้ที่ช่องของเรา Flash Community ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ今天的课呢就到这里结束，记得帮我们的影片按个赞和订阅我们的频道。那我们就下节课见喽，拜拜。